สวัสดีครับ ผมรุ่งเจริญ ทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้มี รถ ยูโร 60K ครับ หรือว่า 60 แรง เข้ามาใหม่นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับผม ซื้อไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ ทำไร่ทำสวน โดยรวมสภาพดีนะครับ ยางหลังเหลือเยอะยางหน้าพอใช้ได้ครับ ระบบเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับ รถคันนี้ขายตามสภาพนะครับ มี ข้างหน้ามีเฟืองเดหมูรูดครับนอกนั้นปกติหมดนะครับ ผานหลังนี่เป็นผาน6 CMT ผานนี่สวยเลยนะครับ เป็นผานยังใหม่ๆอยู่นะครับผานหลังใบเต็มนะครับ CMT ครับ ช่วงท้ายนะครับ มี ตัวนี้มีเป็นกระบอกช่วยยกนะครับ ใบผานเต็มนะครับ เวทหลังมีนะครับไม่ต้องไปซื้อใส่นะครับ หลังเดิมโรงงานเลยนะครับ ในด้านหน้าสวยนะครับไม่ทะลุนะครับ เผาหน้าไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ครับเครื่องครับ ราคา 129,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะตัดเครื่องให้ฟังนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีครับ เร็วลงเร็วนะครับ ไอระบายไม่มีนะครับ ไม่มีไอระบายครับ เครื่องแน่นครับ สนใจก็ ติดต่อมานะครับ ราคาเดี๋ยว ทิ้งไว้หน้าคลิปนะครับ